ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพนมอิมนะครับ ก็วันนี้พนมอิมจะพาเพื่อนๆมาดู ช่อดอกมะม่วงนะครับผม ที่ทำการดึงไปเมื่อตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ผ่านมาแล้ว หนึ่งอาทิตย์นะครับผม จะแทงช่อดอกมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับผมไปครับ ก่อนอื่นเลยพนมอิมพาเพื่อนๆมา ชม บริเวณรอบๆสวนกันก่อนนะครับ นี่เป็นสวนมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองอ่าเกือบจะทั้งหมดนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ อ่า ตัดหญ้าให้เขาแล้วนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพนมอิมจะพาไปดูนะครับว่าหลังการ ดึงช่อดอกมาแล้วหนึ่งอาทิตย์ อ่าผลเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมไปครับ อ่านี่ครับเพื่อนๆนะฮะ อ่าระยะแทงช่อดอก อ่า ผลที่ได้นะฮะ ดึงไปเมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมานี่ครับเพื่อนๆผ่านมาหนึ่งหนึ่งอาทิตย์นะฮะ เริ่ม แทงช่อให้เห็นแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ฮะหลายๆช่อนะครับเพื่อนๆ แบบนี้ก็ใช่นะครับ เนี่ย ผมจะ นี่นี่ครับเพื่อนๆโอเค นี่ก็ใช่นะครับ ครับนี่คือผลจากการที่เรา ดึงช่อดอก เมื่อ ใบมะม่วงพร้อมนะครับเพื่อนๆนะหลังจากที่เราล่าสารมาแล้ว ไม่ต่ำกว่าหกสิบวันนะหรือสองเดือนนะครับ เราก็ทำการดึงช่อดอก เนี่ยฮะสังเกตนะครับเพื่อนๆ ใบของเขา นะฮะ เนี่ยฮะ ก็จะเป็นสีเขียวเข้มๆนะฮะ ถือว่าไม่แก่มากเกินนะครับเพื่อนๆแบบนี้ฮะ เหมาะแก่การดึงช่อดอกนะครับ ครับเพื่อนๆนะฮะเป็นไงกันบ้างครับ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ หลังจาก ที่ทำการดึงไปแล้วเมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยานะฮะ หลังจากนั้นมาหนึ่งอาทิตย์นะฮะวันนี้ก็ครบหนึ่งอาทิตย์พอดีนะครับผมผลที่ได้ก็คือ อ่ามะม่วงเริ่มจะเปิดตาแทงช่อดอกออกมา ให้เห็นแล้วนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ พ่อน้องอิมจะมาอัปเดตนะครับผม ที่สวนมะม่วงแห่งนี้นะครับผม ว่าผ่านไปแล้ว สองอาทิตย์สามอาทิตย์ จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ขอเพื่อนๆรับชมนะครับ สำหรับวันนี้พ่อน้องอิมขอลาไปก่อนนะครับผม เจอกันครั้งใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ